สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังหน้าโรงนะคะเติ้ลอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เราอยู่ข้างหลัง
เอาช่วยตัดเฟรมข้างหลังออกนะจริงๆหนังหน้าโรงควรมีแค่นี้เริ่มจากฝั่ง
สวัสดีครับผมอ้นบ้านติดกันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมปังปอนบ้านติดกันนะครับ
สวัสดีครับกองปราบบ้านติดกันนะครับ
น้องอะไรคะ
กองเปรตค่ะนั่งข้างกองปราบถ้าเป็นชื่อในเรื่องอ้นเล่นเป็นอะไรลูก
เป็นหมอกครับ
หมอกอุ้ยหมอกจางๆและควันคล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ หมอกอย่างนี้แสบตาไหมนะ อ่ะคนต่อมาปังปอนเล่นเป็นอะไรลูก
ผมรับบทเป็นเอิร์ธครับ
เฮ้ยเออโลกทั้งใบให้นายคนเดียว
ได้หมดเลย
ฉันอยากแบบ
ให้ซันคนเดียว
ให้ซัน
ใช่
เอาซัน เอิร์ธแล้วก็หมอกอ๋อเป็นชื่อ
ระบบ
เป็นแบบว่า
จักรวาล
หมอกไม่ได้อยู่ในระบบเป็นชื่อเกี่ยวกับแบบ
ฟ้าอากาศ
เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ
ผมชื่อซันนะพี่ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ แล้วพี่ชื่ออะไรอ่ะ เอิร์ธ
ก็คือเป็นพี่เหรอ
ใช่ครับเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่งครับ
อะไร
ดูก็รู้แล้วว่า
ใช่ ใช่ดูก็รู้
สัตว์ไม่ใช่สันคัน
มีความแบบ
เข้าใจปะเข้าใจปะ
เด็กมัน
เด็กมัน
เด็กมันเอา
เด็กมันเอาอ่ะ คุณเคยแอบรักคนข้างบ้านไหม
โอ้โห
เมื่อความรักสูงกว่ารั้วข้างบ้าน
กูจะย้ายเข้าไปอยู่
ตอนนี้ยังสองคนอยู่ยังไม่มีปัญหาไง
แต่ยังราบรื่นเห็นไหม
ความรักไม่ได้เข้าข้าง
นั่นไง
นี่หมอกเพื่อนพี่
หน้าตามีเลสไน
โอ้นี่ไงแบบอยู่ในบ้านสองคนอยู่ข้างนอกคน
พี่ชอบซันนะ
ซันมันสวย
จริงใจกับความรู้สึกตัวเองหน่อยดิวะเออ กูยังกล้าสารภาพกับซันตรงๆเลย
เอาแล้วไง
พี่ไม่ได้คิดกับซันแบบนั้น
เอา
อันนี้ก็รักเพื่อนไงเป็นบ้า
เดาแล้วนะเดาแล้วนะ
เอาแต่ใจตัวเอง
เฮ้ย ฉันรู้ละฉันเป็นคนเก่ง
ร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเขาได้อ๋อรักสามบ้านเนี่ย
โอ้โห
มันพัวพันดีเนาะ
โอ้โห
ตั้งใจแหละกูว่า โอ้ยซันนะ
อุ้ยชอบอ่ะ energy ของการแบบ
stop ให้หน่อย
ชอบ energy ของการที่แบบเปิดกระจกมาแล้วแบบเจอคนที่เราแอบชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาเขาทำอะไรเขาก็ลืมปิดผ้าม่านอะไรอย่างเงี้ย
ชอบตรงนั้น
ชอบตรงนั้นกูซื้อกล้องต่อทางไกลแล้ว
บอได้อันนี้คันจริง
กูซื้ออะไรนะ
อันนี้คันจริง
เอาเหรอ อ่ะไป recap กันดีกว่าค่ะ
ผมชื่อซันนะพี่
ก็คือเป็นแบบ
แบบเดียวกันเลย
อุ้ยเออว่า
ใช่ครับ
มีความเป็นแบบเป็นเหมือนแบบหมู่บ้านจัดสรร
เออ feeling
เออ
หน้าเหมือนหุ่นยนต์
Modernist
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เออ คือถามชื่อเขาก่อนไง
มีแฟนยังอ่ะ
เออ
ถามเลย
ยังไงอะ
ก็ถามตรงๆนะฮะต้องถามเขาตรง
คันทรีตัวละครตัวนี้คือรู้แต่แรกว่าตัวเองชอบผู้ชาย
ๆไม่ มันไม่ได้บอกขนาดนั้นครับ
อ่า
คนถามเข้าใจผิด
เข้าใจผิด
คนถามอะ
อย่าลืม stop นะ
คุณเคยแอบรักคนข้างบ้านไหม
อ่ะอันนี้ชีวิตจริง
พีคเคยแอบรักคนข้างบ้านไหม
ไม่เพราะว่าบ้านเดี่ยวๆมัน
อ๋อเติ้ล
บ้านกูข้างเมนจริงๆอ่ะ
ข้างเมนข้างเมน
บ้านข้างวัด
บ้านมึงข้างเมนจริงๆเหรอ แล้วเมนคืออะไร
พี่ก็คือ feel กันนะ
กูโดนคนแย่ง
แล้วเมนคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้คุณเมนเหรอ
เออมันบอกว่าบ้านกูข้างเมนจริงๆอ่ะ
บ้าน
เมน
จะบอกว่าบ้านน้องอ่ะข้างวัดตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่บ้านน้องอยู่ฝั่งโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานชนกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที แม่มามาสิข้ามคลองรักกันรักกันสรุปบ้านมึงอยู่ข้างเมนเนาะ
บ้านกูอยู่ข้างเมนไม่มีใคร มีแต่ผีก็เลยไม่รู้จะไปแอบชอบใคร
มึงแอบชอบผี ไอ้ต้น
มันเกิดขึ้นแล้ว
ไอ้คนวิปลาสพี่เองล่ะเคยแอบชอบคนข้างบ้านไหม
ไม่ครับ
ผมไม่ทำไม
จริงเหรอ
ไม่มีเพื่อนบ้าน
ผมไม่เคยครับ เพราะว่าผมเป็นบ้านเดี่ยวเลยไม่มีข้างบ้าน
เออเนี่ยเป็นเหมือนกัน
เออส่วนใหญ่เป็นบ้านเดี่ยวเนาะ
ใช่
ผมเคยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับแต่ไม่ได้อยู่ข้างบ้านนั้น
เมื่อก่อนพี่อยู่เชียงรายใช่ปะเนี่ย
ใช่ปะเนี่ย
สถานนี้เลยเหรอ
ก็คุ้นๆก็คุ้นๆอยู่นะครับ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
คุณด้วย
บ้านแต่มันไม่ใช่ข้างบ้านครับ มันจะอยู่แบบอยู่หลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ บ้านมันจะมี
แอบรักคนหลังบ้าน
แอบรักคน
มึงรักคนในเล้าหมูอะไรอย่างเงี้ยอยู่หลังบ้าน
ไม่ใช่
คือบ้านมันอยู่ยังเป็นแบบ
มันจะเป็นแบบ
บ้านหลังถัดไป
ใช่หลังถัดไปอย่างเงี้ยไง
เออ
ซ้อนกันเงี้ยแล้วมันจะมีซอยเข้า
เขาแล้วเขารู้ตัวไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ตัวไหมแต่ว่าผมก็แสดงออกไปเยอะ
เด็กไหมเด็กมากไหม
อายุเท่าๆกันเหรอ
เด็กตอนนั้นเด็กอยู่ครับ
อ๋อ
ป.6 ป.5
แต่อายุเท่าๆกันเลยอย่างนี้เหรอ
ไล่ๆกันครับ puppy love อะไรอย่างเงี้ย
มหัศจรรย์น่ะมีจริงๆด้วย อันนี้มีไหมลูก
ไม่มีไม่มีครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เออไม่หนุกเลยอ่ะแกล้งๆก็ได้
แกล้ง
สมมติว่า
อยากรู้เรื่องของ
ไม่คือจะบอกว่าถ้าแอบรักข้างบ้านอ่ะไม่เคยครับ แต่มีแอบรักคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
แล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นกับไฟ
เฮ้ยคันหูแล้วนะคันหูแล้วนะ
ตัวอ่อนแล้วนะ
สวยสวยจริง
เนี่ยคือมันต้องแบบ
แต่เขาก็คือเหมือนแบบมีความสานสัมพันธ์นะ มีความแบบมาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำกับคงกับข้าว
เลิศว่ะ เรานี่มันจริงๆเลยนะเฮ้ยผ่านหน้าต่างเหรอ
ก็เหมือนแบบเล่นดนตรีเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยเลสไนว่ะ
แต่ตอนแรกที่ดูแบบข้างภายนอกอ่ะเรานึกว่าตัวป่าบอ่ะจะเป็นแบบตัวแบบพี่
เออ
แล้วแบบพอจะเป็นตัวน้องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
เออแต่กลับกันว่ะ
โอ้โห
หน่วยหน่วย
หน้าเราอ่ะ
ต้องให้น้อง
ทำนี้ทำนี้
โอ้โหต้องให้น้องทำใส่
เออทำใส่ทำใส่ทำใส่ น้อย
มันเขินๆแปลกๆไงไม่รู้
รูปหัวเหรอแบบ
ไหนสิ
เอ็นดูน้องหน่อยนะรูปหัวเอ็นดูน้องอ่ะ เราก็มีหัวนะ
อ๋อ ไม่เล่นดีกว่า
นี่เป็นนักดนตรีเนาะ
ครับนักร้องนักดนตรีครับ
เมื่อความรักสูงกว่ารั้วข้างบ้าน นี่ดีนะเป็นพวกหนูสองคน ถ้าเป็นเพื่อนพี่อะ เมื่อความรักและรั้วสูงกว่าส่วนสูงตัวเอง คือในความเป็นพวกหนูอะคิดถึงแม่
จับหัวจับหัว
พูดคู่จิ้น
เฮ้ยจับหัวจับหัว
คู่จิ้น
คิดถึง
ด้วย ก็คือมีความสุขกู
โมโหมาก
ทำไม
ทำไมไม่ใช่ AirPods
ยัง
แหม
วัยรุ่นอยู่ครับ
มันย้อนยุคนิดนึง
ในจินตนาการ
เพลงดีอะ
นี่หมอกเพื่อนพี่
stop stop หน่อย
โอ้โห
นี่ไง
ตัวปัญหาแหละ
เขาก็ชัดเจนนะ
ตัวปัญหา
เขาแบบมาแทรกเลยอ่ะ
ตัวปัญหาเลยแหละ
หรือว่าเขาอะเขายิงเขากอดคอมาด้วยกันตลอดแต่ว่า ข้างขวาเนี่ยเพิ่งมาถ้าคิดอีกแง่หนึ่ง
ซันแหละตัวปัญหา
มันมองได้หลายมุมไง
ก็คือได้เลยอ่ะ
พี่เจมส์ว่าที่นี่ถ่ายที่ไหนเนี่ยตรงเนี้ยคือถนนอะไร
อังลีดูนะ
ตาโต
ตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่แม่งแบบบางทีคืออ่อยโดยไม่รู้ตัวจริงๆอ่ะ
ตัวไหนซัน
เนี่ยซันอะเป็นตัวละครที่แบบ friendly จนหน้าถีบอ่ะคือมึงไม่ต้องมา
ตัวซันใช่ไหม ตัวซันใช่ไหม
คือแบบ friendly จนแบบถ้าเกิดเราเป็นแฟนเขาหรือว่าเราเป็นโอ้โหเราจะแบบ
วันวันไม่ทำอะไรอ่ะ
มันไม่ทำอะไรนอกจากแบบนอกจากนั่งงอนอ่ะนอกจากนั่งแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย มึงจะดีทุกคนทำไม
friendly เกินไปแล้ว
friendly เกินไปแล้วอ่ะ
นี่ไงสาม
ดูดิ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 
ชอบมากเลยอ่ะ
แต่อันนี้คือคนนอกนะ
เขาอยู่บ้านตรงข้าม
ไม่ได้อยู่แถวบ้าน
เนี่ยเห็นไหม คือแบบ
ยิ้มอะไรขนาด
เป็นตัวละครที่ อ่อยโดยไม่รู้ตัวคือไม่รู้ว่าการกระทำที่ทำอยู่เขาเรียกว่าคือการอ่อยอ่ะ นึกออกปะซึ่งก็ไม่ผิดบางคนก็ไม่รู้ตัวจริงๆอะเว้ยว่าแบบการกระทำที่ทำอยู่คือเขาเรียกว่าแบบเป็นการทอดสะพานอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดแค่ว่าบางทีเขาก็แค่ friendly ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
บนทางแสนไกล
พี่ชอบซันนะ
นี่
นี่
ชัดเจน
เจน
พี่ชอบซันนะ
ไหนซิไหนซิ
กี่ take อ้น
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
กี่ take กี่ take กี่ take
เก่งครับผมเก่งตอนนั้นเก่งอยู่
แล้วตอนนี้หายเก่งยัง
ตอนนี้หายแล้วครับ
อะไรลองซิ
พี่ชอบซันนะ
ทำไมกู
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ชูวับชูวับ
แล้วก็ยิ้ม
ไม่ไม่ไม่มึงอย่าให้เขาหลอกสิเมื่อกี้เขาเป็นการตัด
มันต้องซีนอื่น
มันซีนอื่นอยู่แล้ว ใครจะอีดอกเขาบอกพี่ชอบสันนั้นแล้ว
สรุปใช่
กูยังกล้าสารภาพกับทันตรงๆเลย พี่ไม่ได้คิดกับซันแบบ
หรือว่าเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา
เฮ้ยเกิดเหตุอะไรถึงได้พูดได้หรอ
เนี่ยมันซีนมันต่อกันใส่เสื้อตัวเดียวกันเนี่ยมันมีความแบบต่างประเทศนะ
มันมีความวางแผน
เออมันมีความวางแผนว่าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
พวกแกพูดอะไรกันไม่ได้เลย
มีพิรุธสัตว์
อยู่มากมาย
อุ้ยสวยมาก
แสงสวยนะ
ซีนเนี้ยยังไงก็ต้องมีจูบจับมือถือแขน
มันสวยมาก
มันต้องมี
10ตุลา
โอ้โหแสงเอยอะไรเอย position มันใช่
ต้องมีสรุปทะเลาะกันนี่ดอกสิ
เป็นกำลังใจให้พวกเขาได้
โดยการสมทบทุน
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
เออเออโอ้โห
เป็นยารักษาความ
โอ้
เอ้ยเอ้ย
ชอบ
ชอบ
ชอบความบังเอิญที่ตั้งใจ ชอบ เออ ชอบเฮ้ย
เฮ้ย
Location บ้านติดกัน
เฮ้ยมันมีเครื่องบินด้วยนะ
เออ มีเครื่องบิน
เห็นไหมล่ะ
โลโก้โอ้
ใช่
กูแม่งคนเก่ง พอดูรวมๆแล้วฉันรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ให้ความอบอุ่นหนังดูเสร็จให้ความรู้สึกว่าแบบอยากกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัด หรือว่าแบบคิดถึงบรรยากาศการปั่นจักรยาน การเดินไปโรงเรียน การแบบ
โอ้ยเออะ
ในเรื่องจะมีซีนไหนที่ได้เห็นแบบแลนด์มาร์คต่างๆของเชียงรายไหม
พาเที่ยวไหม
มีครับ
เออเห็นไหมเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเชียงรายมันน่าเที่ยว
ส่งเสริม
ต้องเป็นเธอแน่เลยที่พาน้องไปเที่ยวแบบเป็นเหมือนไกด์อะเป็นเจ้าถิ่นอะไรอย่างเงี้ยอีนี้ก็ต้องแอปไม่รู้แบบ อยากไปทุกที่
ทั้งที่ในโทรศัพท์ก็คือมี Google Map
เออก็จะแอปแบบดูแลตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยจริงๆคือแบบ
แน่ๆ
ตอนอยู่กรุงเทพก็คือไปเรียนเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ เลยเรา แต่ละคนไม่มีผลงานอะไรมาก่อนเลย
แต่เราเหมือน
ใช่ครับเป็นภาพยนตร์
แต่เราเคยเห็นพวกเธอ
ส่วนมากผมจะแบบร้องเพลงอะไรอย่างงี้มากกว่าทำทางดนตรีอะไร
เราเป็นคน
อย่างงี้มากกว่า
เราชีวิตจริงคือร้องเพลงได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เอาเป็นแบบท่อนฮุกแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
กำลังใจแห่งรักที่มีให้กันตลอดมา เป็นยารักษาความมองมน ให้ไม่ต้องทนกับความเหงา ขอบคุณที่ฟ้า ที่พาให้เธอมาเจอฉัน ให้เราสองคนได้รักกันเดินตามความฝันด้วยกันสองคน
โอ้เมื่อแล้วก็ปากปอนแบบว่า
ประเด็นคือ มันเขินนะ คือแบบ คือเพราะคนที่ร้องเพลงได้อะมันจะมีความหล่อเพิ่มขึ้นมาอีกแบบทวีคูณนะแล้วปอนเป็นคนที่แบบเวลายิ้มแล้วตาจะเป็นสระอีแบบ แล้วยิ่งเวลาร้องเพลงไปด้วยยิ้มไปด้วยโอ้โหแบบ
ที่พูดมาคือเข้ากูหมดเลยเมื่อกี้
สมทบทุน
กูร้องเพลงได้ตากูเป็นสระอี
มึงอย่าใช้ว่าตามึงเป็นสระอีหนังตามึงตกค่ะอีนรก
ฝากภาพยนตร์เรื่อง Location บ้านติดกันนะครับผม on air ทาง LINE TV นะครับวันที่ 10 ตุลาเวลา 2 ทุ่มนะครับ เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราทั้ง 3 คนเลยนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ก็นั่นแหละเดี๋ยว 10 ตุลามาดูพร้อมกัน
เดี๋ยวให้โหวตหน่อยว่าถ้า1ใน3เนี่ยจะเลือกใคร
4 3 2 1
วันนี้น้องมีของเล็กๆน้อยๆมาให้ด้วย
ใช่
เฮ้ย น่ารัก
เล่นใส่ถุง
ใส่ลงมาลงมา
เนี่ยถ้ามันเป็น
ทำไมเขาผลิตที่กันตา
อะไรนะ
ทำไมเขาผลิตที่กันตาไปเลยพูดอะไรอ่ะพูดอะไรอ่ะ
เออกำลังหาแมสสีดำใส่อยู่พอดีเลย
ไปทวงหนี้เหมือนกันนะ
เป็นแกงล็อกเก็ต
เอาเป็นว่าฝากติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ และที่สำคัญคือกดกระดิ่งสำคัญกว่านั้นคือ 10 ตุลาคม 2 ทุ่มทาง LINE TV อย่าลืมรอดูนะคะ Location บ้านติดกันสำหรับวันนี้พวกเรา สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เจอกัน 12 ตุลาคม